ทางด้านเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลยกให้การดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเกมที่ยากที่สุดเสมอ พร้อมบอกว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะส่งแข้งอเมริกาใต้คนไหนให้ลงเล่นบ้างในเกมที่ต้องออกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียม โดยคล็อปป์กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนนำหงส์แดงลงเล่นในเกมบิ๊กแมตช์ดังกล่าว นี่เป็นเกมคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือเปล่า ผมไม่รู้ แต่มันเป็นเกมที่ยากที่สุดที่คุณสามารถเล่นได้มานานหลายปี ทุกๆคนกลับมาจากช่วงเบรกทีมชาติ ดังนั้นเราจึงมีการตัดสินใจที่ต้องทำ เราจะมองตาพวกเขา พูดคุยกับพวกเขา และตัดสินใจ นูนเยสก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดี เราต้องการใช้งานเขาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยพร้อมกันนี้เจอร์เก้น คล็อปป์ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะส่งบรรดานักเตะอเมริกาใต้คนไหนลงเล่นบ้างในนัดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังทั้งอาริสัน แบเกอร์ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ดาร์วิน นูเยส และลุยดิอาร์ตต่างเพิ่งเดินทางกลับมาร่วมซ้อมกับสโมสรได้ไม่กี่วันนี้เอง